เฮียไตรสอน
โอ้ยยังมีตกอยู่ไหมเนี่ย
ครับ ครับเฮียไตรสอนขอสักปึ้งฮะเพื่อคนจะมาด้านหน้าเวทีนะฮะ
อ่ะนะคะ นะคะ
นะฮะก็คงเต็มอิ่มไปกับทางด้านของวง Power
Power นะคะ
Music นะครับ
ค่ะ
ก็ในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านของคาราบาวนั้นมาแล้ว
พร้อมแล้วทีเดียว
นะครับไหนขอเสียงพี่น้องหน่อยแล้ว โอ้โหทุกคนรอกันอย่างเดียวเลยนะฮะตอนนี้นะฮะทุกคนมีแต่มึนฮะ
ค่ะ
นะฮะมีแต่มึนอย่างเดียวฮะตอนนี้ กลับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาของพิธีการสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หยุดความมันแล้วก็ท่านใดที่ นะฮะเครื่องดื่มยังไม่พอนะฮะก็บอกน้องๆได้นะครับบอกน้องๆได้
น้องๆเสื้อแดงนะคะสายเดี่ยวสีแดงค่ะ
ครับ ครับเพื่อให้บริการทางด้านของเครื่องดื่มแล้วก็น้ำแข็งนะครับ
ค่ะ
บอกกล่าวได้แล้วก็ทางด้านของห้องน้ำนะฮะอยู่ทั้งสองฝั่ง
ซ้ายและขวามือของเรานะคะค่ะ
ของ คลับของเวทีด้วยกันและ
เตรียมเข้าห้องน้ำก่อนเลยเพราะหลังจากนี้แล้ว
ครับ แล้วก็
เราจะไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยนะคะ
ครับแล้วก็เห็นหลายๆท่านนั้นต้องบอกว่ามีความสุขครับ ทางด้านของต.ธนาวันก็มีความสุขไปด้วย
นะคะ มีความสุขไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเลยนะคะ
กลับ เมื่อเห็นทุกท่านสนุกสนานนะครับตามที่เฮียเขาบอกไว้ว่า
ค่ะ เป็นกันเองนะคะ
เป็นกันเองครับซึ่งก็ได้เน้นย้ำแล้วก็จริงๆแล้วตัวท่านเองก็เป็นคนง่ายๆ
ใช่ค่ะ
นะครับเราจะใช้คำว่าลูกทุ่งลูกทุ่งสบายๆนะก็คงจะเป็นได้
ได้เลยนะคะค่ะ
นะครับ สำหรับเฮียไตรสอน
ค่ะ
นะครับในช่วงนี้ก็ คงอยากจะเห็นตัวจริง อ๋อ
โอเค
นะครับ
อ่ะ
มีตัวโชว์
นิดหนึ่งตัวโชว์กีตาร์ด้วยอ่ะนิดหนึ่ง
ครับ ก็
เหมือนเดิม
ช่วงนี้ก็ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเจ้าของบ้านเล็กๆหลังนี้
ใช
นะครับ
่เจอพ่อบ้านเราดีกว่าเนาะเจอคุณพ่อ
ครับ ช่วงนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับคุณไตรสอนธีรตระกูล
ค่ะ ค่ะ
นะครับผู้บริหารต่อธนาวันไอกรุ๊ปขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ต่อตะวัน ไอซ์กรุ๊ปนะคะ ปรบมือดังๆให้กับด้วยท่านด้วยนะคะ
นะครับกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนเชิญด้วยค่ะ
วันนี้แขกเหรื่อให้เกียรติ มาเยอะแยะมากมาย
โอ้โห
นะครับเป็นที่รักใคร่
ค่ะ
นะรวมทั้งเป็นต้องบอกว่าเป็นที่รู้จักมักจีกันเองนะด้วยความที่นิสัยของท่านเองนะครับ
ใช่นะคะ ค่ะ
ในวันนี้กราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนเชิญท่าน
เหลือสักปึ้งไหมฮะ คนหน้าเวทีหายนะฮะ
ค่ะ เฮียไตรสอนมาแล้วนะคะไม่มีใครมายืนหน้าเวทีเลยเหรอคะ
กลับปรบมือให้อีกครั้งครับ
ครั้งหนึ่งเลยค่ะ
นี่ครับ คนใจดีของเรา
นะคะ
ครับแม่ที่อยากได้มากเลยคือไม้นี่แหละครับ
อ้าวครับเฮียบอกเดี๋ยว
เฮียบอกขอ
สักปืดหนึ่งก่อน
อ่ะนิดนึงก่อนนะคะ
นะฮะ นะเพื่อจะคล่องคลอนะฮะ เฮียพร้อมไหมครับขอบคุณแขกสักนิดนึงครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ประธานยังไม่คุยเลยอ่ะ
<laughs> ต้องเฮียก่อนเขาอยากเจอเฮียเขาอยากฟังเสียงเฮียไตรสอน
ใช่ค่ะต้องให้เฮียอวยพรก่อน
ครับ
อย่างนั้นเหรออ๋ออย่างนั้นก็ได้ครับ ก็ วันนี้วันที่2 มกรานะครับ 2566 เนาะ ครับ ก็ขึ้นปีใหม่มา2 วันแล้วครับ ก็ ดีใจมากเลย เป็นดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจ ที่ท่านผู้มีเกียรติและ ท่านนายกอบจ.และท่านนายกหลายๆพื้นที่นะครับ ได้มาเป็นเกียรติในงานของผม ท่านครับเหมือนดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจนายไตรสอนคนนี้เลยครับ นายไตรสอนคนนี้จะขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้ทุกๆท่านนะครับ อย่างแรกเลยต้องมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจ และมีความสุขทุกๆวันตลอดปีใหม่และตลอดไปนะครับท่านครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับนั่นก็เป็นคำอวยพรแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางวันนี้อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นประจำทุกปีแล้วก็ปีนี้ก็เหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจนะครับ
ค่ะ โอ้โหต้องบอกเลยนะคะสั้นๆกระชับใจความมากเลยนะคะ
ที่ นะฮะ ครับ
ค่ะ
แล้วก็หลายๆท่านบอกว่า ตัว เฮียไตรสอนอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงณตอนนี้
นั่นน่ะสิคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ท่านเองก็เดินรับแขกให้บริการนะครับ
ค่ะ
ที่ต้องบอกว่าดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะ
ทั้งสองท่านเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
โต๊ะไหนไม่ได้ชนขอโทษด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะชนทุกโต๊ะครับขอบพระคุณท่านมีแก่ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับ ขอโทษนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็ด้วยความปลื้มปิ่มยินดีและดีใจนะครับที่เฮียพูดออกมาจากใจจริงๆ
ใจจริงๆเลยนะคะ
นะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ ต้องขึ้นมากล่าวคำอวยพร
ค่ะ
นะครับ
ขอ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
อนุญาตกราบเรียนเชิญนะคะท่านพลตำรวจโทนะคะคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะคะขอใคร่กราบเรียนเชิญขึ้นบนเวทีด้วยนะคะและขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านคำรณวิทย์ด้วยค่ะ
ครับกราบเรียนเชิญครับ ครับท่านคำรณวิทย์นะฮะ
ค่ะเดินทางขึ้นมาแล้วนะคะ วายนี่เตรียมไปแล้ว เดี๋ยวรอให้อันนี้มาค่ะวายเตรียมไปแล้วเตรียมไปแล้วค่ะ เตรียมไปแล้ว
ครับด้วยความสนิทชิดเชื้อต้องบอกว่าเพื่อนรัก นะครับคำว่าเพื่อนเป็นแล้วรักษาไม่หายนะครับ นะฮะ ทุกๆปีท่านก็
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับเห็นท่านผู้มีเกียรติมากันเยอะแยะเลย นะฮะนี่คงตั้งแต่เย็นเนี่ยผมเมื่อเย็นนี้เกิด อุบัติเหตุหน่อย นะฮะไปนครศรีธรรมราชยังไงก็ต้อง มางานนี้ปรากฏว่าเครื่องดีเลย์3 ชั่วโมง นะฮะก็เลยมาช้านิดหนึ่ง ทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมไม่คิดว่าเป็นงานที่ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ นะฮะแต่ไหนๆเมื่อเรามาแล้วผม ขอรบกวนเวลา ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลย นะเอาน้องๆนักงานทุกท่านมาที่นี้ขออนุญาตจริงๆสละเวลานิดหนึ่ง และผมขอแค่ครึ่งนาที นะเดี๋ยวผมจับเวลาเลยครึ่งนาที ขออนุญาตทุกท่านนะฮะ ยืนขึ้นไม่ต้องถือแก้ว ไม่ต้องถือแก้ว ยืนขึ้นนิดหนึ่ง นะครับ ยืนขึ้นนิดหนึ่ง นะครับ นะฮะรบกวนนิดเดียว ขอเวลาสักไม่เกิน1 นาทีแล้วกัน เนื่องจากตอนนี้นะฮะใน ปีใหม่ปีนี้นะฮะส่งท้ายปีเก่าแต่ในเดียวกันเรามีงานรื่นเริง แต่ขณะเดียวกัน เราก็มีนะฮะบางบรรยากาศ ที่พี่น้องประชาชนชาวไทย กำลังห่วงใย นะฮะพระองค์ท่านนะพระองค์ภา นะท่านเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ซึ่งอยู่ในอาการพระประชวร นะซึ่งตอนนี้พี่น้องประชาชนชาวไทยนั้น นะต่างเป็นห่วงพระองค์ท่านเพราะนั้นผมขอรบกวนเวลาพี่ไกรสอนนะท่านสอนขอพี่แจ๊ดรบกวนนิดหนึ่งแล้วท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลย ขอให้ทุกท่าน อธิษฐานจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกท่านเคารพนับถือที่สุด นะครับในชีวิตของท่าน โปรดช่วยกัน นะอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ โปรดช่วยกัน ดลบันดาลประทานพรให้ พระองค์ภา นะทรงหายจากอาการ ประชวร โดยเร็วที่สุดเพื่อกลับมาเป็นมิ่งขวัญของพี่น้องประชาชน ชาวไทยตลอดไปขอเวลาทุกท่านอธิษฐานจิตขอเวลานิดหนึ่งครับขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็กลับมาสู่บรรยากาศนะครับ วันนี้ปกตินะพี่แจ๊ดขึ้นมาเนี่ย นะเวลาร้องเพลงวันนี้ เห็นแปลกๆเอ๊ะ วันนี้ รู้สึกว่าไม่ใช่เฮียไกรสอนคนเดิมวันนี้วิญญาณคาราบาวเข้าสิงนะฮะโอ้โหเพิ่งเห็นวันนี้จริงๆนะฮะมีความสุขจริงๆเพราะอะไรเพราะว่า โบราณก็พูดไงผมไม่ได้พูดนกต้องมีขนคนต้องมีพวกมันบินไม่ได้แต่ วันนี้เห็นชัดเจนว่า นะฮะเฮียไกรสอนนั้น นะฮะนกมีขนคนมีพวกเขาถึงบินสูง มาจนขนาดนี้แล้วก็หัวใจ ของการเป็น ผู้บังคับบัญชา นะใครคิดว่าการปกครองคนนะปกครองง่ายไม่ง่ายหรอกครับ ที่คนต่างจิตต่างใจจะมารวมกันแต่วันนี้เฮียไกรสอนเห็นแล้วว่าชีวิตเขาเนี่ยเขาไม่คิดไม่ทิ้งลูกน้องโดยเด็ดขาด นะเห็นบรรยากาศตอนแรกแล้วผมเข้ามาโอ้โห นะมาเต้นลูกน้องมาเต้นกันร้องไปแจกไปไม่รู้ว่ายังเหลืออีกเท่าไหร่ก็เอามาแจกมันให้หมดไปเลยวันนี้ก็แล้วโอ้โหนี่เตรียมมาอีกไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวเตรียมมาเต้นกันอีกรับรองนะวันนี้พี่แจ๊ดขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ต้องขึ้นมาต้องขึ้นร้องเพลงเอ้ย นะเราไม่ทิ้งกันเรารักกันแต่วันนี้ขึ้นมาอีกบรรยากาศหนึ่งเอาแค่นี้พอวันนี้บรรยากาศคาราบาวนะครับวันนี้เพิ่งรู้ว่าน้องแอดวันนี้น้องแอดน้องรักเหมือนกัน แล้ววันนี้เดี๋ยวมาแสดงที่นี่ ผมกับน้องแอดนั้น มีความรักความผูกพันกันมานานมาก ตั้งแต่อยู่สุพรรณบุรี นะครับด้วยกันแล้วผมก็เคารพ นับถือ นะฮะต้องรบกวนเอ่ยถึง บิดาท่านนิดหนึ่งท่านอาจารย์มนัสโอภากุลบิดาของท่านแอดเนี่ยผมเคารพนับถือมาก แล้วท่านก็เป็นปูชนียบุคคลของสุพรรณบุรี นะครับบุกเบิกพระถ้ำเสือที่ติดคอผมเนี่ยผมจะไปไหนผมก็พระถ้ำเสือกู่เขาดีสลักเนี่ย นะจะติดอยู่ตลอดนะฮะ40 ปี นะจากสุพรรณบุรีซึ่งคุณพ่อของท่านแอดเนี่ยก็เคารพนับถือมากวันนี้ดีใจก็เลยไม่รู้เดี๋ยว น้องแอดมาหรือยังก็ไม่รู้แต่วันนี้เดี๋ยวจะต้องยังไงก็ต้องอยู่ฟังน้องแอดหน่อย นะครับเพราะนั้นวันนี้ดีใจนะฮะในโอกาสที่เฮียไกรสอน ดูแล นะฮะน้องๆลูกน้องอย่างดีก็หวังว่ากิจการต่างๆนะฮะต้องเจริญรุ่งเรืองต่อไป เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ไม่ใช่พี่น้อง เฉพาะคลองสามอย่างเดียวผมเห็น ท่านผู้มีเกียรติหลายท่านเลย นะฮะวันนี้เป็นที่รวมของท่านนายกอบต.นะถ้าผมเอ่ยชื่อคงเอ่ยไม่หมดจริงๆ นะครับไม่อย่าต้องขอเข้าใจว่าวันนี้หลายๆท่านเข้ามาเจอ หลายๆนายกแทบจะทั่ว ปทุมมาอยู่ณที่นี้ แล้วไม่ใช่เฉพาะท่านนายกที่อยู่ที่ ในเขตอำเภอคลองหลวง นะครับท่านนายกที่หนองเสือก็มานะฮะแถวลำลูกกาก็มากันหมด นะครับอันนี้ชี้ให้เห็นแล้วก็ผมเรียนนิดหนึ่ง ในช่วง เดือนที่แล้วมีวิกฤตการณ์ เกิดขึ้น เรื่องขยะ นะครับ ที่บึงกาสามหนองเสือ นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย รถขยะของบึงกาสามเนี่ย เสีย นะฮะแล้วก็เก็บขยะไม่ได้พี่น้องชาวบึงกาสามโอ้โหขยะเต็มไปหมด นะผมก็ทราบจากท่านสจ ทีมงานสจสุริยาก็บอกว่าเฮ้ย นายช่วยหน่อยตอนนี้ขยะเต็มไปหมดแล้ว นะผมก็บอกว่าเอาเดี๋ยวหาทางก็ติดต่อไปกับท่านดาวยกเล้ง นะก็โทรหา นะฮะโทรหาเฮียเหน่งประสานท่านไกรสอนบอกช่วยหน่อยตอนนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนที่บึงกาสาม ต้องรบกวนจริงๆไม่งั้นขยะมันเต็มไปหมดที่บึงกาสามหนองเสือ นี่หัวใจลูกผู้ชาย นะฮะ แค่วันรุ่งขึ้น นะฮะส่งรถขยะ คันที่ใหม่ที่สุดไป ส่งไปช่วย นะผมบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมเช่าส่วนตัวเพื่อแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน นะครับเช่าส่วนตัวนะเพราะเราเร่งด่วนตั้งงบประมาณไม่ได้ นะเฮียไกรสอนบอก เรื่องเงินไม่ต้องพูดกันแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนก่อนขอเสียงตบมือหน่อยครับอันนี้ นะเขาไม่ทิ้ง ไม่ใช่เขาไม่ทิ้งคนหลวงเขาไม่ทิ้งประชาชนทั้งจังหวัด นะครับอันนี้เฮียไกรสอนนี่คารวะด้วยใจเลยอันนี้พูดจริงแม้แต่ตอนมานี้ขยะขนหมดแล้ว แต่ตังค์พี่แจ๊สยังไม่ได้จ่ายแม้แต่บาทเดียว นะ อันนี้ด้วยหัวใจเพราะนั้น เรียนทุกท่านนะที่นี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะวันนี้เลยทุกท่านนะที่นี้ท่านนายกที่มาพี่น้องชาวปทุมธานีทั้งหมด นะในพื้นที่ อำเภอคลองหลวง ท่านจำไว้เลยฮะวันนี้ผมใส่เสื้อไทยไฟท์ขึ้นมาแต่ไทยไฟท์ครั้งที่หนึ่ง นะที่เราจัดที่นครรังสิตนะครับ เดี๋ยวไทยไฟท์ครั้งที่สอง นะฮะเราจะมีเสื้อออกมาอีกแต่มีเลขสอง พี่น้องจำไว้นะครับวันที่26 กุมภา วันนี้เชิญชวนทุกท่านเลยรับรองตื่นเต้นกว่าไทยไฟท์ที่จัดที่นครบาล เมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมานะครับเราจะจัดที่ตลาดจัมโบ้ มาดูและผมเรียนหาลือหมดทุกอย่างแล้วท่านนายกแดงส่งทีมงานมา นายกโบลิ่งนายกสิทธิ์ซึ่งมีประสบการณ์จัดมาบรีฟให้ฟังหมดแล้ว ต้องทำยังไง แล้วมวยแต่ละคู่เป็นมวย ต่างชาติมาชกกับมวยไทยไทยไฟท์จะยิ่งใหญ่ที่ตลาดจัมโบ้ขอบคุณท่านเจ้าของตลาดจัมโบ้ให้สถานที่เชิญไปดูเยอะๆครับ โดยเฉพาะจะมี ผมบอกว่า เมื่อวันที่ 24 มีมวยชิงถ้วยพระราชทานคู่หนึ่งไซโยกพุ่มพันม่วงเป็นนักมวยไทยครับ นะระดับ5ดาวแชมป์ นะฮะปรากฏว่าในนครบาลต่อยกับมวยกัมพูชา นะครับชิงแชมป์เข็มขัดถ้วยพระราชทาน นะฮะไซโยกโดนศอกนะยกหนึ่งทีเดียวเลยฮะ แตก นะฮะหมอไม่ชกต่อลึกถึงกระดูกเลย นะฮะร้องไห้เลย นะครับที่แพ้นักมวยกัมพูชาผมเลยบอกคุณมดเจ้าของไทยไฟท์บอก วันที่ 26 กุมภา ให้ไซโยกเนี่ย แผลหายทันไหมถามหมอบอกทัน ไอ้ไซโยกบอกขอล้างตากับมวยตัวนี้ผมบอกถ้าล้างตาได้ถ้าหายทันมาเอาที่ตลาดจัมโบ้เดี๋ยวคนไทยกับกัมพูชาจะไปดูอีกเยอะแยะเพื่อเชียร์กัน นะฮะวันที่ 26 ครับเชิญทุกคนไปดูที่ไทยไฟท์ตลาดจัมโบ้คลองสามดูฟรีครับ ขอเชิญทุกคนครับ นะครับอันนี้เดี๋ยวจะจัดให้อย่างดีอันนี้ขอเชิญชวนก่อนแล้วเดี๋ยวบัตรจะมีไปที่จอดรถสถานที่เรียบร้อยจะเตรียมไว้ให้เยอะแยะ นะครับที่นั่งไม่ต้องห่วงอันนี้ผมขอประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านะครับแล้วก็ในวันนี้ เฮียไกรสอนได้เลี้ยงนะฮะดูแลลูกน้องเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะมาร่วมเราเห็นว่ามากันเยอะแยะ นะก็ฝากพี่น้องนิดหนึ่งว่าตอนนี้อย่าเพิ่งประมาทนิดหนึ่งในการป้องกันโควิดที่กำลังจะกลับมานะครับขอให้สังเกตอาการให้ดีมีอะไรรีบหาหมอนะครับผมเองไม่อยากให้ประมาทแต่ผมเองก็อยู่ในอาการประมาทเหมือนกันที่ผมไม่ใส่แมสเหมือนกันไปไหนก็ไม่ใส่เพราะผมทานสมุนไพรแต่ผมก็ไม่เคยเป็น นะครับแต่อย่าเพิ่งประมาทมีอะไรอย่ารีบนะเพราะกำลังเริ่มระบาด โอเคนะเอาแค่นี้เฮียไกรสอนขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองแล้วขอให้ทุกท่านนะที่นี้ประสบความสำเร็จนะตลอดปีใหม่และตลอดไปครับโอเคนะครับขอบคุณครับ โอเคนะ
ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกอบจ.อย่างมากเลยนะครับ ปีใหม่นี้เนี่ยจริงๆผม อวยพรไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ขอให้ท่านนายกมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกๆวันและอยู่คู่กับจังหวัดปทุมของเราตลอดไปครับท่านนายกครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เอาก็ ขอให้เฮียไกรสอนร้องเพลงแล้วแจกตังค์ต่อไปแล้วกัน
ขอบพระคุณครับเดี๋ยวตำนานของเราจะขึ้นมาแล้วครับท่านนายกครับครับผม
ครับทั้งสองท่านก็จะเพิ่งลงนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ลำดับต่อไปครับ ต้องขออนุญาตเรียนเชิญพี่แอดครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แอดคาราบาวครับ ครับแล้วก็ สำหรับที่เห็นนะครับกีตาร์ตัวนี้นะครับ ราคา 3,500 บาทครับไปซื้อที่ข้างรถศิลปินได้เลยครับพร้อมกับลายเซ็นนะฮะ
ด้านขวามือนะคะใช่ค่ะพี่อาร์ตเราขึ้นมาแล้วนะคะค่ะ
นะครับ พี่แอดมาแล้วครับผม ครับต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะฮะ
ค่ะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ครับเราก็คงหมดหน้าที่เพียงเท่านี้นะครับ
ถึงเวลาหมดหน้าที่ของเรา ค่ะฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะกีตาร์นะคะพร้อมลายเซ็นพี่แอดตัวนี้เลยนะคะ
ครับ
3,500 บาทนะคะสามารถซื้อนะคะได้ที่ด้านขวามือนะคะรถตู้นักดนตรีนะคะ
ครับ
มีจำนวนจำกัดนะคะตอนนี้นะคะ
นะฮะ
ลายพร้อมลายเซ็นนะคะ
จับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่นะคะตัวอย่างนะคะ
ถ้างั้นคงหมดหน้าที่เราแล้วครับ
ไม่รอช้าแล้วล่ะพี่น้อง
นะครับ
อ่ะถ้างั้นขอ
ขอเสียงพี่น้องเลยแล้ว
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ